สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อค่ะ นี่นะคะริบบิ้นที่แม่เหมียวใช้ในการพับเหรียญทุกๆครั้งนะคะ ยี่ห้อนี้เลยค่ะ ตาละครังใช้ดีไม่มีแตกเลยค่ะ ขอแนะนำนะคะ วันนี้นะคะแม่เหมียวใช้ริบบิ้นเบอร์2นะคะจำนวน4เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ35เซนติเมตรค่ะ วันนี้เราจะพับดอกนะคะ พุทธรักษาค่ะ ตัดทั้ง4เส้นให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้ง4เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว9เซนติเมตรค่ะ พับลงไปเลยนะคะ ได้9เซนติเมตรแล้วพับลงไปค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่1เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน 2ค่ะ จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้อง1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่3จับตรงรอยพับค่ะ เอามาคล้อง2ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมานะคะ เส้นสุดท้ายเส้นที่4จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านเส้นริบบิ้นนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ เรากางออก รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ สอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นนี้นะคะ สอดมานะคะ จากขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้พลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน ให้เราพับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกหรือว่าเส้นสีขาว ดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นนี้ค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมานะคะ บิดปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะ บิดปลายจับเส้นริบบิ้นนะคะพับกลับลงมาให้เราบิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวา สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมา ขั้นตอนต่อมาค่ะแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือค่ะเอาเส้นนี้หลบมา ให้พับเส้นริบบิ้นให้นะคะให้ชี้มาทางขวา สองเส้นคู่แบบนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เอาเส้นนี้หลบเข้ามาข้างในค่ะ ต่อมาค่ะจับเส้นริบบิ้นนะคะให้ชี้มาทางขวามือเป็นครั้งที่สองค่ะ สองเส้นคู่แบบนี้จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป เส้นที่เราทำคือเส้นนี้เอาเส้นสีขาวเนี่ยเข้ามาข้างในนะคะ ต่อมาค่ะจับตั้งฐานริบบิ้นให้ชี้มาทาง ขวามือเป็นครั้งที่สองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาค่ะแม่เหมียวจะทำเส้นนี้นะคะเส้นที่อยู่ด้านบนสุดเอา3เส้นนี้หลบมา พับเส้นริบบิ้นให้ม้วนมานะคะทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นที่สอง นี่นะคะเส้นที่อยู่ด้านบนสุดเส้นที่สอง จับขึ้นไปค่ะ แล้วก็พับเส้นริบบิ้นกลับมาทางขวามือค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ค่ะเส้นสีเหลืองค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นมาทางขวาค่ะ ม้วนเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะเส้นนี้ จับเส้นริบบิ้นนะคะมาทางขวา ม้วนเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นสีเหลืองจับขึ้นมาด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้เราจับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนสอดเข้าไปค่ะ สอดตรงกลีบดอกสีเหลืองมาทะลุออกสีเหลืองด้านบนนี้นะคะนี่ค่ะ ออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะดึงออกมานะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะดึงเส้นนี้นะคะให้เราเอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ แล้วดึงออกไปค่ะ นี่นะคะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้ค่ะเส้นต่อมา เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้นำกลับเข้ามาค่ะนำกลับขึ้นมาด้านบนสอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาว ดึงออกมาค่ะ ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะเส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้เรานำกลับขึ้นมาด้านบนค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ นี่ค่ะออกมาแล้วนะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้เส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานำกลับขึ้นมาค่ะแล้วสอดลงไปค่ะ ดึงออกมานะคะ นี่ค่ะออกมาแล้ว เอามือกดกลีบดอกนี้ไว้ค่ะ แล้วดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาแม่เหมียวเริ่มเส้นที่อยู่จาก ทางซ้ายเอาเส้นนี้หลบมา จับขึ้นไปด้านบนค่ะ พับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับขึ้นไปด้านบนนะคะพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้เส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเอาเส้นนี้หลบมา จับขึ้นไปค่ะ พับกลับลงมาค่ะสอดลงไปที่ฐานค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายจับขึ้นไปค่ะ แล้วก็สอดลงไปที่ฐานเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาให้เราพลิกกลับด้านริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือ สอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะจากข้างล่างขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแม่เหมียวน้องป๋อด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ